ชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีร้องตรวจสอบโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนชัยพรวิถีทางหลวงหมายเลข 3240 ขยายถนนทับแนวเขตบ้านเรือนต้องรื้อบ้านและสิ่งปลูกสร้าง ผู้เสียหายคดีอาชญากรรมรวม 10 รายร้องกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหลังตกเป็นแพะคดีอาญาขอความเป็นธรรมช่วยเหลือเยียวยา ศูนย์คนหายไทย PBS ติดตามหาตัวน้องเนมอายุ 4 ขวบ หายออกไปจากตรอกศาลเจ้าโกบอ 11 ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 34 เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดยังไม่มีเบาะแส สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2557 นะคะในห้องส่งนะคะมีพี่น้องมาร่วมในรายการ 2 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกนะคะมาจากตำบลโป่งอำเภอบางละมุงเดี๋ยวขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นะคะวันนี้อยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
วันนี้อยากให้ทางรายการช่วย คือว่าทางเทศบาลและทางหลวงนะคะ หาว่าทางเราบุกรุก ที่ของหลวงอะค่ะทั้งนั้นที่เราอยู่กันมาตั้งแต่เป็นร้อยปีรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วค่ะอยู่กันมานานมากเลยนะคะเขาว่าเราบุกรุกยังไงเพราะว่าขอความเป็นธรรมขออยากให้ทางนี้ช่วย ตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ทางรายการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเลยนะคะจะได้มาพูดคุยกันแล้วพวกเรามีข้อสงสัยมีคำถามอะไรเตรียมไว้ได้เลยนะคะจะได้ซักถามให้เกิดความกระจ่างนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็เป็นพี่น้องนะคะที่ตกเป็นแพะในคดีอาญานะคะเดี๋ยวขอตัวแทนคุณลุงท่านนี้ก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอพวกเราต้องขอขอบคุณนะฮะ กองคุ้มครองสิทธิ์ที่ให้การเอาใจใส่และดูแลพวกเรา แล้วก็วันนั้นที่ไปเจอท่านเลขาฮะท่านบอกว่า มันมีคำอันหนึ่งซึ่งมาทำให้ผู้ถูกตกเป็นแพะเสียสิทธิ์คือคำว่าศาลเขายกคำว่า ยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยซึ่งทำให้ ผู้เป็นแพะจำนวนหนึ่งไม่ได้รับความเหลียวแลจากรัฐแต่ท่านก็ยังเอาใจใส่อันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ทีนี้ที่มานี่ต้องการ ขอความช่วยเหลือให้ดูแลพวกเราและจงพยายามทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้ อย่าเกิดขึ้นในสังคม เหมือนอย่างทุกวันนี้ ฮะ
ค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามความคืบหน้านะคะในกรณีที่เคยร้องเรียนแล้วก็ขอความช่วยเหลือผ่านไปยังกรมคุ้มครองสิทธิ์ว่าแต่ละคดีมีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็คดีไหนที่ยังไม่คืบหน้าเป็นเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ท่านอธิบดีนรัตน์นะคะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็จะมาร่วมพูดคุยในรายการด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 027902111 นะคะแล้วก็ 027902630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้ปรึกษาข้อกฎหมายได้นะคะสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทนายความท่านแรกคุณสหัสเบญจลาภค่ะ ท่านที่2คุณอรดาโถรัตน์ค่ะ และช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะยังมีในเรื่องของ SMS นะคะแจ้งเข้ามาได้ค่ะร้องทุกข์นะคะแนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นเรื่องราวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีแพะต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องที่ทุกข์ร้อนจากบ้านโป่งที่ตำบลโป่งนะคะที่บางละมุงก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะครั้งละ 1.50 บาท เท่านั้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะใครที่แนะนำติชมรายการช่วงนี้ทางรายการของเรามีกล่อง set top box นะคะหรือว่ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลแจกให้ท่านผู้ชมวันละ5กล่องด้วยกันนะคะแต่ก็ต้องลุ้นกันดูนะคะว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะ SMS ก็สามารถติดต่อได้และเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือในส่วนของใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะเล่น LINE ได้เล่น Facebook ได้เชิญชวนนะคะให้ท่านสมัครมาเป็นเพื่อนหรือว่า add friend กับรายการสถานีประชาชนจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ไว้แจ้งเหตุเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆนะคะผ่านไปพบเห็นใครทำผิดกฎหมายสิ่งที่จะเป็นอันตรายกับคนในสังคมเรื่องของพฤติกรรมแก๊งมิจฉาชีพอยากจะฝากเตือนกันก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะยกตัวอย่างนะคะมีข้อมูลของทางคุณกอล์ฟนะคะเขาร้องเรียนเข้ามาผ่านทางระบบไลน์นะคะคุณก๊อฟร้องเรียนเข้ามานะคะบอกว่าถนนเส้นพหลโยธินนะคะเจอรถพ่วงวิ่งขวาตลอดเลยนะคะตั้งแต่หน้าพระลานสระบุรีนะคะถึงบางปะอินแล้วก็จะมีลักษณะของการขับรถอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะมีเป็นภาพเลยเดี๋ยวเราจะนำให้ดูภายหลังแต่ว่าในเรื่องนี้ทางรายการก็ขอตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปประสานงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สอบในรายการของเรานะคะวันนี้หลายท่านคงจะเห็นด้านขวามือของดิฉันนะมีลองกองที่นี่มีชื่อมากระดับประเทศเลยนะคะลองกองตันหยงมัดนะคะมาจากภาคใต้เลยนะคะทางอตก.นะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคลองกองจากจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดสรรพื้นที่นะคะในตลาดให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายเพื่อช่วยกระจายผลผลิตซึ่งได้รับความเดือดร้อนนะคะเกษตรกรผู้ปลูกลองกองในพื้นที่ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันค่ะเขาจะมีการจัดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 28 กันยายนนี้เกือบจะทั้งเดือนเลยนะคะที่ตลาดอตก.ถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับสวนจตุจักรนะคะเดี๋ยวก่อนกลับชลบุรีแวะไปซื้อได้นะคะ <laughs> ช่วยกันนะคะช่วยกันเอาละค่ะท่านผู้ชมครับ มาติดตามความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับเรื่องคนหายไทย PBS ของเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคนหายเยอะนะคะเรามีศูนย์คนหายไทย PBS ที่จะคอยรับแจ้งเหตุติดตามความคืบหน้าแล้วก็นำมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะก่อนหน้านี้ทางรายการได้ประกาศตามหาตัวน้องไอซ์นะคะอายุ 15 ปีเท่านั้นค่ะนางสาวดาราพันธ์ผันนวลนะคะออกจากบ้านที่ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาเราก็ออกอากาศหลายครั้งแล้วนะคะล่าสุดค่ะเมื่อวันนี้นะคะ 5 กันยายนเนี่ยค่ะทางทีมงานได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่น้องไอซ์นะคะบอกว่าน้องไอซ์กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะปลอดภัยดีทุกอย่างค่ะฝากกระจายข่าวให้ด้วยนะคะเราก็ดีใจด้วยนะคะที่น้องเขากลับมาถึงบ้านปลอดภัยค่ะกรณีรายไหนที่หายไปนะคะแล้วก็ทางคนที่หายกลับมาแล้วส่งข่าวมาด้วยนะคะแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะคะนี่ก็ให้ความเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะคะทางไทย PBS ของเราศูนย์คนหายของเราพร้อมกับมูลนิธิกระจกเงาลงพื้นที่นะคะไปติดตามหาตัวน้องเนมอายุ 4 ขวบนะคะเด็กหญิงวิการดาเรืองปัญญาหายตัวไปนะคะจากแถวตรอกศาลเจ้าโกบอส 11 ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ แขวงซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 34 แขวงดาวคะนองเขตธนบุรีกรุงเทพนะคะเมื่อวันที่ 3 กันยายนเวลา 17:30 น.ที่ผ่านมานะคะก็ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยค่ะว่าตัวน้องเดมนะคะก็จะมีคุณปู่คุณย่าคอยช่วยดูแลนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานตัวน้องเนมนะคะสูงประมาณ